กิจกรรมสนุกแล้วก็ครูที่สอนอธิบายได้ดีมากเข้าใจได้ดีมากเลยครับ
ก็เป็นกันเองมากเลยครับชิลมากครับเหมือนเจออาจารย์ที่โรงเรียน
ได้ความรู้เยอะมากเลยครับแล้วก็ได้เจอเพื่อนใหม่ๆด้วยครับ
ได้รู้เรื่องที่ไม่รู้เยอะเลยค่ะชอบค่ะ สวัสดีค่ะชื่อไมค์นะคะมาจากโรงเรียนชนกัญญานุกูลค่ะ
กัญญานะคะ
ชื่อเดย์ครับมาจากโรงเรียนพานทองสภาชนุปถัมภ์ครับ
ชื่อเบนครับ
ชื่อเติ้ลครับ
ชื่อพีพีครับ
ชื่อวานะครับ
เจครับ
ชื่อนายครับพวกผมมาจากโรงเรียนชลบุรีสุขบดครับ
ชอบต่อเลโก้อะค่ะสนุกดีค่ะที่มันต้องช่วยกันบริหาร
ต่อเลโก้ครับได้สนุกมากครับทำงานเป็นทีม
กิจกรรมที่หนูชอบนะคะก็คือบอร์ดเกมค่ะก็คือมันได้วางแผน
สนุกมากเลยครับได้ใช้ความคิดแล้วก็ได้ซื้อแข่งกันอะไรอย่างนี้สนุกมากเลยครับ
ชอบที่มันเป็นบอร์ดเกมครับบอร์ดเกมท่าเรือครับก็สนุกดีครับได้ลองบริหารดู
ได้เอาชนะเพื่อนครับ
รู้สึกว่าชอบห้องเนี้ยครับการจัดการสินค้าในคลังครับแบบ ได้รู้จักวิธีการแบบการนำเข้าส่งออกแล้วก็จัดทำเอกสารต่างๆครับ
ประทับใจมาก
สนุกดีค่ะ
ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆครับในมอมีสิ่งให้ทำมากมายเลยครับ
สนุกมากครับที่ได้มาศึกษาที่นี่ครับรู้หลายอย่างเลยครับ
ครับพี่ๆก็เป็นพี่ๆที่น่ารักแล้วก็ entertain ดีมากครับขำขันแบบ friendly สุดๆเลยครับ
ก็สนุกดีครับได้ลองทำอะไรใหม่ๆดู
สนุกมากๆครับได้ลองทำอย่างอื่นแบบมากกว่าอยู่โรงเรียนครับ
สนุกครับได้ทำอะไรหลายๆอย่าง ในสิ่งที่ยังไม่เคยทำครับ
ได้เจอเพื่อนใหม่ๆเยอะเลยค่ะ
แล้วก็อนาคตคิดว่าอาจจะมีสิทธิ์มาต่อที่ม.ศรีปทุมอยู่เหมือนกันครับเป็นม.ที่ดีมากเลยครับ
บอกตรงเลยเพื่อนเอาความรู้สึกในใจ
ชอบสาว
ชอบสาวครับแล้วก็
รุ่นพี่เอิญสวยมากเลยครับ